ท่านผู้เกิอีกสองท่านสุดท้ายในส่วนเมื้องต้นนี้นะครับขอยนาตเรียนเชิญคุณวชิระพันธ์โพดทองนุ้ยและคุณจิรทีระฐาเศรทาสรีให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตราบางสุขุมครับ นิมนต์พระคุณเจ้าจากวัดพระสรีมาา่าจำนวนสองรูปเป็นองค์พินาน่าไตรบังสุกุลขอ,อกราบนิมนต์ด้วยความเคารพคับ ครับและก่อนที่จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ขึ้นทอดผ้าไตราบาสุขุนผืนสุดท้ายและเป็นประธานในการจุดไฟป,ประชุมเพลสอบคุณแม่ง,งามทิพชัดบริญญาทางคณะเจ้าภาพก็จะได้ขอโอกาสประกอบพิธีสรุปีไว้อะไรโดยน้องวันใหม่ก็จ,จะได้มา อน,นำเรียนประวัติของคุณแม่งามทิพชัดบรีษนาะเพื่อทุกท่านได้รับทราบไปสังเกตนะครับคุณเชนครับสวัสดีค่ะคุณแม่งามทิพชัดรีนาะคุณแม่มีชื่อเล สิงหาคมพุทธศักราช2499ที่อำเภอวิเศษ,ษชัยชาญจังหวัดอ่างทองคุณพอ่อชื่อนายปักคิวแท่ช่วนสมคณแม่ชื่อนางจนเสียงแท่จังเป็นบุตรคนที่4จากทั้งหมด5คนสมรสกับประฟ้าเลอคงมหามณีขจรมีบุตรธิดาด้วยกัน4คนนายบักกรฉัตรพลักนายธนาฉัตรพลดั๊ก นายพัชชัดบรธีระและหนูลรืองสาวคุณแม่เด็กหญิงน้อยชั้กปรีะไระคุณแม่จบการศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนตัน,ตนอิวิทยาคมจังหวัดอ่างทองและโรงเรียนสมนทวิีราชดังติจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลายาัยเกษตรา วันใหม่จริงๆแล้วมีเรื่องที่อยากยกคุณนะครับแต่ว่าน้องบอกว่าไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ,บ,บผมก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าคนนื่งต้องขอบคุณทุกคนนะครับ,อบ,อบขอบคุณแทนคุณแม่ที่มาร่วมของแม่กันเยอะมากๆเลย ชีวิตของผมผมมีความสำเร็จอยู่หลายเรื่องโดยที่ผมทำมันลงมือทำแต่ว่ามีเรื่องที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิตโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย คือการได้เกิดเป็นลูกของแม่แล้วผมก็ <20 3. S 1> คิดว่าแม่ก็คงภูมิใจที่ได้เห็นลูกๆทั้งสี่คนเติบโตขึ้นมาจ่างดีส่วนลูกสาวของคุณแม่คนนี้น้องว,วันใหม่คนที่แม่รักแล้วก็เป็นห่วงมากที่สุด วกเราสามคนอยากบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะพี่ชายทั้งสามคนของเขาดูแลอย่างดีแน่นอนขอให้มอนจากข้างบนนะแม่รักแม่นะรักมากๆ ผมก็คำผมอาจจะยาวสักหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะมีหลายๆเรื่องที่แต่เด็คนไม่ทราบนะครับก็อยากจะเอามาแชร์ทุกคนภาพในวันนี้นะครับจริงๆนอกจากขอบคุณแขกทุกคนแล้วนะครับจริงๆต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็พยาบาลที่ลงมาโรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยนะครับที่ดูแลคุณแม่เป็นอย่างดีตลอดหกปีนี้นะครับครับผมก็ตัตนเด็กๆเนี่ยผม เคยได้ยินคนพูดมาตลอดว่าคนเราอะอยู่ให้คนหลังจากไปให้คนคิดถึงซึ่งแม่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของประโยชน์อจริงๆแม่เป็นคนที่ใจดีมากๆอนะแม่ชอบช่วยเหลือคนไม่ว่าใครเดือดร้อนมาหาแม่แม่ยินดีช่วยเสมอแม่ยอมเสียสละ แล้วก็ยอมระบาได้แทนเลยจนตอนเด็กๆผมเคยสงสัยแล้วก็คุยกับแม่ครับว่าทําไมแม่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ให้โอกาสคนอื่นมากมายขนาดนี้ซึ่งก็ไม่ได้มีคำตอบอะไรนะครับจนวันนี้ผมได้คําตอบแล้วว่าโอกาสแล้วก็ความช่วยเหลือพวกนั้นกลับกลายมาเป็นความรักที่ทุกคนมีให้กับแม่ของผมในวันนี้ แม่ที่ผมเห็นว่าเป็นคุณแม่ธรรมดารรมดาคนนึงอยู่ที่บ้านมีคนรักมากมายรวมถึงทั้งในโซเชียลด้วยนะครับที่มีคนกล่าวถึงคุณแม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกผมพวกผมรู้สึกขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจเหล่านั้นนะครับ แต่หลายคนก็เป็นห่วงคุณแม่นะครับเรื่องอาการป่วยซึ่งจริงๆคุณแม่เนี่ยเขาเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนมากๆนะครับเขาไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงแล้วก็ต้องลำบ,บากมาเยี่ยมเขาแม้กระทั่งจริงๆกับพวกผมเองแม่ไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้เห็นเลยเพราะว่าแม่จะสอนตลอดว่าให้เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเจอกับอะไรเดี๋ยวมันจะผ่านไปซึ่งแม่เป็นคนแบบนั้นจริงๆผมกับแม่เคยคุยกันนะครับตอนวันนานและช่วงที่คนเริ่มจักแม่ไปก็จะมีคำถามที่มาที่แม่่อยมากว่าแม่เลี้ยงลูกยังไงให้ลูก เติบโตมาอย่างดีซึ่งเราสองคนก็จะคุยกันว่ามันจริงๆมันไม่ได้มีความพิเศษอะไรบ้านผมก็เป็นเหมือนครอบครัวธรรมดาครอบครัวหนึ่งที่เติบโตมาแบบคนทั่วไปแต่ถ้ากลับมาถามคําถามนั้นในวันนี้ผมจะตอบเลยว่าเพราะว่าพวกผมมีแม่เป็นตัวอย่างที่ดี<อ>ในทุกๆแนวทางเวลามีคนมาชื่นชมว่า แม่เก่งนะเลี้ยงลูกสามคนแม่เลี้ยงลูกยังไงเดินเข้ามาบอกผมว่าเนี่ยมีแม่เป็นต้นแบบในการเลี้ยงลูกผมภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นลูกแม่แล้วก็ดีใจมากๆที่อย่างน้นอยครอบครัวเราก็ได้เป็นตัวอย่างให้กับครอบครัวอื่นๆนะครับสำหรับพวกผมเนี่ยแม่ห่วงมากๆ แม้กระทั่งในช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาเขาก็ยังทํางานหนะักซึ่งผมก็จะบอกเขาตลอดว่าแม่ไม่มีแล้วต้องทําแล้วว่าผมดูแลตัวเองได้เขากลัวว่าวันหนึ่งที่เขาจากไปแล้วพวกผมจะลําบากเขาก็เลยพยายามจะสร้างอย่างไว้ให้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่แม่สร้างไว้ให้แล้วก็ดีที่สุดก็คือการที่ผมได้มีพี่น้องที่ดี แม่สอนให้เรารักกันสัมัคขีกันตลอดดังนั้นแม่ไม่ต้องห่วงเลยว่าพวกผมจะไม่วันทิ้งกันแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ก็ผมก็คงจะงงรูแล้วก็คิดถึงแม่มากๆเพราะว่าหลายเรื่องราวก็อาจจะไม่มีใครมา,มาคอยรับฟังผมผมแล้ว ไม่มีใครที่จะเข้าใจผมได้เท่าแม่ยู่แล้วแล้วก็การเดินทางของแม่ในโลกใบนี้มันสิ้นสุดตรงนี้ลก็ขอให้การเดินทางครั้งใหม่ของแม่มีแต่ความสุขพบเจอแต่แสงสว่างแล้วก็ให้แม่ได้ไปเจอกับป้าตามที่แม่เคยได้บอกไว้แล้วก็เชื่อมากๆเลยว่าไม่ว่าแม่จะมองข้าผมทั้งสี่คนมาจากที่ไหนก็ต,ตามแม่จะต้องภูมิใจ แม่จะอยู่ในใจพักตลอดไปกลับบ้านร้อนด้วย คุวามควรคุณค,ณคณแม่นะคะที่ทำให้ชีวิตหบบนูดีขึ้นที่มาหนูมาอยู่ในบ้านดีดี แม่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆหนูวขอบคุณคุณแม่มากๆที่ทําให้หนูมีวันนี้ได้แม่สอนทุกอย่างให้หนูรู้จักดูแลตัวเองตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้วหนูจะทําให้แม่เห็นนะคะแม่คอยดูหนูอย่บนฟฟาได้เลยหนูจะทําให้แม่เห็นว่าหนูจะเป็นคนเก่งเหมือนคุณแม่ อนะขอโทหะค,ะค,คุดแม่นะท่คนคือไม่จะไม่ทำใหแ้แม่ผิดหวังนะแลวแม่ที่สุดนะคะ่ะลับคุณนะคะ